ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมจะมาแบ่งปันในเรื่องที่ได้รับคำถามเข้ามามากเลยทีเดียวนะครับ เรื่องของกระบวนการปิดการขายที่ได้ผลเนี่ยต้องทำยังไงบ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นกระบวนการที่ถามมาถูกแล้วครับ เพราะมันเป็นกระบวนการที่สำคัญมากนะฮะเพราะทั้งหมดทั้งมวลที่เรานำเสนอมาทั้งหมดเนี่ย เราจะมาจบกันที่กระบวนการปิดการขายนี่เองนะครับ ถ้ากระบวนการนี้เราผิดพลาดไปแม้แต่เพียงเล็กน้อย ต้องบอกว่ามันน่าเสียดายจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นดูคลิปนี้แล้วต้องไม่พลาดปิดการขาย สิ่งที่พวกเราจะได้เจอกันหลังจากที่เราปิดการขายนะครับ นั่นก็คือคำพูดของลูกค้าที่เขาพูดขึ้นมาเพื่อชะลอการตัดสินใจนะครับ อย่างเช่นอ ขอคิดดูก่อนนะฮะขอไปปรึกษาก่อน โอเคดี เดี๋ยวเดือนหน้า มาเก็บเงินเลยอ่าหรือสิ้นปีพร้อมเลย หรือรอโบนัสหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแต่เป็นการชะลอการตัดสินใจ ผมเรียกว่าเป็นการชะลอการตัดสินใจในเชิงบวกนะครับอ่านะฮะแต่ประเภทที่แบบไม่เอาเลยเนี่ยพวกเราก็ต้องกลับไปแก้เรื่อง process ข้างในก่อนนะครับ เรื่องการนำเสนอเรื่องของการสร้างปัญหาอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับ แต่ถ้าเป็นการตัดสินใจในเชิงบวกเพื่อชะลอการตัดสินใจ เราใช้ ห้า ขั้นตอนต่อไปนี้ในการรับมือได้เลยครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ นั่นคือการแสดงความยินดีกับคำตอบที่เราได้รับด้วยความรู้สึกจริงๆนะครับ เพราะการแสดงความยินดีนั่นคือการเคารพความคิดของคุณลูกค้าที่เขาตอบเรามานะครับ ไม่ว่าเขาจะเป็นขอสิ้นเดือนขอปรึกษาใครเราก็ต้องเคารพความคิดเขานะครับ นี่คือกระบวนการที่สำคัญนะครับ เช่น ลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวรอสิ้นเดือนอ๋อยินดีครับพี่ได้เลยครับ เดี๋ยวรอสิ้นเดือนก็ได้ครับ ไม่ผมไม่มีปัญหาครับ อย่างเงี้ยหรือจะขอปรึกษาก่อนก็ไม่มีปัญหาครับได้ครับ เดี๋ยวพี่ปรึกษาเสร็จแล้วเดี๋ยวผมค่อยรับคำตอบอีกทีนึงก็ได้ครับ เห็นไหมฮะ ถ้าเราไม่ยินดีกับเขาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นการโต้เถียงกันนะฮะการไม่ยินดีคือการไม่เคารพคำตอบของลูกค้าครับ แปลง่ายๆแบบนี้เลยนะฮะในภาษาผมนะฮะหลังจากเราแสดงความยินดีแล้วเนี่ยเราก็จะได้แสดงความรู้สึกเราออกไปให้ลูกค้าสบายใจ และลูกค้าจะรู้สึกได้เลยว่าเราเคารพคำตอบและวิธีคิดของลูกค้าไปดูขั้นที่สองกันต่อเลยครับ ขั้นที่สองนะครับคือการเช็คความเข้าใจนะครับให้ตรงกันนะครับ ระหว่างสิ่งที่เรานำเสนอนะครับกับสิ่งที่ลูกค้าต้องการเนี่ยว่าตรงกันหรือไม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสินค้าในส่วนของวัตถุประสงค์นะครับที่เรานำเสนอไปนะครับ ว่าตรงกับความต้องการลูกค้าไหมพูดง่ายๆ rerun อีกรอบหนึ่งแต่ต้องสั้นและกระชับนะครับ ที่ตรงกับคำตอบที่เขารอคอยอยู่ เช่นเขาขอปรึกษาเขาขอคิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราเป็นการ rerun กันอีกรอบหนึ่งเพื่อให้ลูกค้าเข้าใจว่าเขาเอาเรื่องที่ถูกต้องกลับไปคิดนะนะฮะเป็นต้องสั้นกระชับว่าสินค้าที่เรานำเสนอ หรือว่าวัตถุประสงค์ที่เรานำเสนอเนี่ยมันใช่สิ่งที่เขาต้องนำไปคิดนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ โครงการที่ผมนำเสนอไปเกี่ยวกับการเก็บออมเพื่อสร้างความคุ้มครองตัวนี้เนี่ยคุณลูกค้าโอเค คิดว่าดีและมีประโยชน์กับคุณลูกค้าใช่ไหมครับ เนี่ยเป็นการรีรันอีกรอบหนึ่ง อีกตัวอย่างเช่น โครงการที่ผมนำเสนอไปเป็นการเก็บออมเพื่อคุ้มครองโรคค่าใช้จ่ายจากโรคร้ายแรงเนี่ยสำหรับคุณลูกค้าเองแล้วเนี่ยคุณลูกค้าโอเคกับโครงการนี้ใช่ไหมครับ อย่างเงี้ยนะครับ เป็นการทบทวนสั้นๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปดูขั้นที่สามกันต่อ ขั้นตอนที่สามครับเป็นการ ขอความเห็นจากว่าที่ลูกค้าเรานะครับว่าสิ่งที่เขาตอบตกลงโอเคกับสินค้าแล้วก็วัตถุประสงค์ของเราเนี่ยเขาโอเคตรงไหนยังไงนะครับ ผมก็จะมีชุดคำถามนะครับ ที่จะส่งให้คุณลูกค้าเนี่ยช่วยกันตอบนะครับนะฮะตามนี้เลย อย่างเช่นนะครับหนึ่งที่ผมชอบใช้เลยนะครับเอ่อไม่ทราบว่าคุณลูกค้าชอบโครงการนี้ตรงไหนครับ อย่างเงี้ยนะฮะ หรือสองครับคุณลูกค้าเห็นประโยชน์อะไรจากโครงการนี้ครับ นะครับ หรืออย่างที่สามสิ่งที่นำเสนอตัวนี้เนี่ยคุณลูกค้าคิดว่ามีประโยชน์กับคุณลูกค้าจริงๆใช่ไหมครับ ผมค่อนข้างเป็นกังวลครับว่าวันนี้ผมมานำเสนอเนี่ยกลัวลูกค้าจะไม่สบายใจ อ่าอย่างเงี้ยนะฮะมันทำให้ลูกค้าเนี่ยได้ฟีลลิ่งกลับมานะครับ ไปดูขั้นที่สี่กันต่อ ขั้นที่สี่เนี่ยปิดฉากแล้วนะครับ เป็นขั้นสุดท้ายแล้วนะครับ ที่เราจะจบ process นี้ด้วยกันนะครับ เป็นกระบวนการของการปิดการขายชุดใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้พวกเราต้องทบทวนดีๆนะครับ ต้องจำประโยคต่อไปนี้แม่นๆนะครับ แล้วเราจะปิดการขายได้แน่นอน เริ่มจากการที่เรานะครับ เห็นด้วยกับคำตอบเขาอีกครั้งหนึ่งในข้อที่แล้วนะครับ คือข้อที่สามนะครับ เช่น ลูกค้าบอกว่าเอ้ยใช่มันมีประโยชน์อย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้อะไรก็แล้วแต่นะครับ เราจำแม่นๆนะครับจำข้อที่แล้วแม่นๆว่าลูกค้าตอบอะไรนะครับ แล้วเราก็แค่สำทับไปว่าผมเชื่อครับว่ามันจะช่วยแก้ปัญหาของคุณลูกค้าได้จริงๆ เพื่อป้องกันความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นได้ หรือเพื่อที่มันจะไม่สายจนเกินไป ผมขอเก็บข้อมูลและเอกสารบางส่วน เพื่อส่งไปให้บริษัทพิจารณาพลางๆในระหว่างที่คุณลูกค้ากำลังตัดสินใจอีกครั้งหนึ่ง นะครับ มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เราก็อาจจะต้องทำเรื่องของการกรอกเอกสารนะครับ แล้วก็ขอเก็บเงินทั้งหมดนะครับ หรือขอเก็บเงินบางส่วน สองเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อนำส่งให้บริษัทพิจารณาดูก่อนนะครับ ตรงนี้เราต้องกล้าพูดแล้วครับ เพราะว่าลูกค้า confirm มาตลอดแล้วว่าเขาโอเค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 เขาแค่ขอต้องการเวลานะครับ เพราะอะไรฮะ เราก็ต้องให้เหตุผลเข้าไปเนาะว่าการที่เรานำส่งให้บริษัทพิจารณาก่อนเนี่ยมีประโยชน์อย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะพูดได้อยู่แล้วนะครับ ถ้าลูกค้าเริ่มมีความกังวลใจจริงๆแล้วตอนนี้นะฮะของจริงจะเริ่มมาปรากฏตอนนี้ เช่นเขาอาจจะแบบชอบนะโครงการเราแต่ที่เราเสนอไปมันอาจจะสูงมาก ก่อนหน้านี้ลูกค้าจะไม่กล้าปฏิเสธเนาะเราก็จะต้องช่วยลูกค้าแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับอาจจะเป็นการลดทุนประกันลงมานะครับ เปลี่ยนวงเงิน เปลี่ยนงวดชำระอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งกระบวนการนี้เราจะทำได้อย่างเป็นธรรมชาติจริงๆแล้ว เพราะเราเจอของจริงมาตลอดจากกระบวนการปิดการขายตั้งแต่ต้นนะครับ ท้ายนี้พวกเราต้องไม่ลืมนะครับว่าการที่ลูกค้าไม่ตัดสินใจเนี่ยเกิดจากความไม่เข้าใจนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยของของลูกค้าที่ไม่ตัดสินใจหรือของลูกค้าที่ปฏิเสธพวกเราเนี่ยนะครับเกิดจากการที่เขาไม่เข้าใจนะครับเพราะถ้าเขาไว้ไม่ไว้วางใจเราเนี่ยเขาไม่มานั่งอยู่ตรงหน้าขนาดนี้หรอกนะครับเพราะฉะนั้นการที่เขาไม่เข้าใจเนี่ยมันเป็นกระบวนการที่ทำให้เขาต้องชะลอการตัดสินใจโดยการส่งประโยคเช่นขอคิดขอปรึกษาอะไรมาให้กับพวกเราแก้นะครับดังนั้นตรงนี้เนี่ยพอเราได้ทบทวนอีกครั้งอีกครั้งและอีกครั้งนะครับลูกค้าก็จะเกิดกระบวนการคิดแบบใหม่เออถ้าเขามีเงินเนาะเขาจะพร้อมจ่ายทันทีนะครับหรือถ้าไม่มีจริงๆเขาจะนัดหมายกับเราแบบจริงๆจังๆทันทีผมเชื่อว่าถ้าพวกเราใช้กระบวนการแบบนี้ได้นะครับปิดการขายต้องได้ผลแน่นอนนะครับอย่าลืมดูซ้ำวนอีกรอบอีกรอบและอีกรอบนะครับขอให้พวกเราโชคดีครับกับการปิดการขายในครั้งถัดไปสวัสดีครับ